สวัสดีครับ แฟน The Lord of the Rings Online รอบนี้เราก็เล่นเป็น healer บ้าง นี้เป็น Hobbit Tank แบบ Brawler เฮ้ย มันไม่เริ่มบอสสักทีป่ะ ไอ้แทงตัวนี้แม่งไม่เริ่มบอสเห็นไหม ดูแปลกๆแล้วนี่ดูแปลกๆแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายถอยมาเพื่ออะไร นายถอยมาทำไมเพื่อนเดี๋ยวนะมัน buff ป้องกันหรือเปล่าวะ อุ้ยไม่ได้ buff ป้องกันวะ นี่มันแทงจริงเหรอวะ ทำไมไม่เห็นมี skill นั่นเลย ปกติมันต้องมี skill ของ Brawler ไอ้หมัดฟ้าขึ้นมาให้เป็นแทง ทำไมมันไม่มีโอ้โหแล้ว skill พี่ก็ไม่หลบ <laughs> ตายแน่ แม่งตายแน่นะ ให้มินเทลอ่ะมินเทลมันตายจะได้ชุบได้ เมื่อกี้ skill ทุบนะความจริงมันต้องหลบ มันไม่หลบเมื่อกี้ ดูแปลกๆแล้วนี่แทงตัวนี้แปลกๆแล้ว โอ้มาอื้อเลยมาอื้อเลยครับ วาง bubble ครับ bubble ชาร์จ Target Assist ยิงผิดคน มันไปยิงสโต๊ป ความจริงต้องยิงไอ้พวกนี้ก่อน Warrior ก่อน Target Assist HD นี่ อันนี้ถือว่ายิงไม่เป็น <laughs> เพราะที่อย่างนั้นน่ะ เพื่อนๆมันลำบากไงวันยิงบอสอย่างเดียวทำให้เลือดบอสลดเรื่อยๆใช่ไหม พอเลือดบอสลดมันจะ mechanic มันจะดำเนินต่อไปเช่น summon ยักษ์เพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วยักษ์มันไม่ได้เหยียบแบบแค่แทงไงมันสุ่มเหยียบเพื่อนใช่ไหม เหยียบไปก็ stun ก็ตายกันหมด hunter แล้วนะ <laughs> ดูท่าเล่นไม่เป็น hunter เฮ้ยแทงไปไหนวะแทงบินไปนู่น ไอ้ hunter มันไม่เปลี่ยนเป้าหมายนะมันก็ยิงแบบ นี่ไงมัน buff รูปมือขึ้นมาละอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้มันลืม buff ใช่ไหมเนี่ยตอนต้น เพิ่งมากดเมื่อกี้ตอนต้นเกมไม่เห็น ถึงว่ามันเล่นไม่เป็นเนี่ยตอนแรกมันลืม เนี่ย warrior นี่ต้องฆ่าก่อนตัวข้างๆ ฆ่ามันก่อน มินเทลทำได้ดีเมื่อกี้มินเทลแก้ <laughs> Good job เลย Good job เดี๋ยวเรากดให้นี่ดีกว่าคุณโวนี่น่าจะเสี่ยงตายเยอะ กดให้เลยเพราะว่า อาชีพเบอร์ก้ามันโตนิ่มนะ มาแล้วกีกี้มาแล้วครับ กีกี้มาแล้วครับ bubble ไปครับปึ้มแล้วก็ตามด้วยนี้ครับ stun ไปหนึ่งดอก ของไอ้ เนี่ยไอ้เบลเลอร์มันมี skill แบบ bubble ตัวเองได้บ่อยเหมือนกัน สกัดไปเพื่อนเอาต่อยอะ skill ดึงมอนของเบลเลอร์มันเป็นกดแล้วมันจะได้ bubble ตลอด ก็ถือว่าเป็นแทงที่ bubble ได้ดีนะ จุดเด่นของ เบลเลอร์เนี่ย มินเทลแก้เร็วมินเทลแม่งไม่แก้รอบนี้ <laughs> รอบนี้ไม่แก้เลยติดอยู่2คน ไปสกัดไปเพื่อน Now focus boss โอเครอบนี้สุดท้ายแล้วนะโฟกัสบอส ว้าวมินเทลแก้เร็ว มินเทลแม่งช้าเลย มินเทลชุบหน่อยมินเทล ชุบเปล่ามินเทลชุบเปล่า ชิบหายแล้วมินเทลแม่งไม่ชุบด้วย แล้วก็ลุ้นให้แทงมันไม่ตายแล้วกัน โอ้โหเพิ่งชุบ มินเทลไหม เมื่อกี้มันเราโดนใบมันก็ไม่แก้ไงพอเราตายมันก็ไม่ชุบมินเทลตัวนี้ไม่ถูก ช้าเกินไปนะตอบสนองช้าไปมินเทล พี่นี่ช้าเหลือเกิน นะละ ชุบเนี่ยต้องไวนะพอตายปุ๊บรีบชุบเลยไม่งั้นโอ้โหไปยืนเมื่อกี้ยืนเป็น10 วินาทีเลย แล้วคนตายมันเป็น healer ไง มันไม่ใช่ DPS นะคนตายเป็น healer เนี่ย มันไม่มี heal 10 วินี่แทงจะร่วง โอเคจบแล้วครับ อันนี้ก็ได้ทีมแบบทุลักทุเลหน่อยนะ มันแล้วแต่ดวงเพราะเรารับตี้เข้ามาแบบว่าเป็น world chat บางทีก็ได้แบบตีสมประกอบบ้างบางทีก็ไม่ค่อยสมประกอบ <laughs> รอบนี้ไม่สมประกอบเท่าไหร่ รอบนี้ hunter แม่งเมื่อกี้ไอ้ตัว hunter ก็ยิงผิดใช่ไหม hunter แม่งไปยิงอะไร ยิงบอสตัวเดียวมันไม่ยิงไอ้นี่ไงไม่ยิงลูก ความจริงต้องยิง warrior นะไอ้ ยักษ์ที่เป็น warrior ที่มันชอบเหยียบ stun นั่นแหละต้องยิงก่อน เฮ้ยมัน trade อะไรมาวะ โอ้ อ่ะมันเพิ่ง trade มา เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่า โอ้ชัว โอ้ชัว มันเรากดออกตีแล้วมันเพิ่งซิปมาว่า เอาไหม รับตีใหม่รับตีใหม่ <laughs> กดออกตีแล้วมันเพิ่งมา ขึ้นมา ถามเราอะ โบหน่อยโบหน่อย ของเราไม่ drop เลยนะเราเมื่อกี้ thank you เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย เย้ เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย กด leave <laughs> น่ารักดีนะฮอบบิทฮอบบิท แต่นี่แม่งแบบ rank 15เลยเนี่ย แต่ว่ามันเล่นไอ้นั่นบ่อย monster play บ่อยนะ มันเป็น easy เมื่อกี้รับ hard ไหมวะ โอเครับ hard คือเราเมื่อกี้ถ้าเป็น hunter ถ้าเป็นพวกสาย DPS ต้องตีตัว Giant Warrior นะตัวที่มันเหยียบนั่นแหละมันจะสุ่มเหยียบคน stun ไงถ้าเกิดเราไม่ฆ่ามันเราไปยิงแต่บอสอย่างเดียวแบบ เมื่อกี้ แบบที่เราสู้เมื่อกี้มันยิงบอสอย่างเดียว ทำให้เวลาเลือดมันเหลือตามสัดส่วนที่มันมี mechanic มันจะเดินต่อไปมันจะ summon ลูกมาเรื่อยๆถ้าเราไม่ฆ่าลูกมันก็จะมาแบบนั่นแหละ7 ตัว 6 ตัววิ่งกันวุ่นวายคราวนี้ แต่ที่สำคัญมันไม่ได้เหยียบแทงคนเดียวมันสุ่มแบบ stun เพื่อนๆไง มันดันแบบไป stun healer ก็เละแล้ว healer heal ไม่ออกเนี่ยตาย นั่นแหละทำให้เป็นเหตุผลว่าเราต้องจัดการ Giant Warrior ก่อน แต่บางคนมันเล่นแบบ มันไม่สน mechanic มันก็ยิงบอสอย่างเดียว <laughs> DPS แบบไม่รู้อะกูไม่ลืมหูลืมตากูยิงแต่บอส mechanic อะไรกูไม่สนใจก็มี อย่างมินเทลเราเมื่อกี้ก็ช้าไปหน่อยเมื่อกี้ถ้ามันชุบเรา กับแก้ใบอ่ะแก้ใบกับชุบช้าไปนิดนึง ขอปลาหน่อยพี่ทำไมพี่ไม่ปลากันเลย ขอผมปลาหน่อยครับ ปลาหน่อยครับ ปลาครับผม มันเชียร์โอเคเอาปลา มาให้ปลามันยืน ดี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 อันนี้ถือว่าช่วยกัน เพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วแบบมีคนเดียวอ่ะมันไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้มันต้องมีให้คนให้ปลา อันนี้มันยืนแบบยืนให้ปลา สุดยอด เราต้องการคนแบบนายนี่แหละ <laughs> เกมนี้ต้องการคนแบบนายนะ นั่นแหละนั่นแหละ เราจะได้ปลาไปเรื่อย โห ห้าลูก <laughs> จะเป็นเหรอ เรากดแบบยากได้ไงแม่งมาเยอะเลยปลาหลายลูก อีกสองลูก อันนี้ไม่คงงงอะไรมึงปลาเยอะขนาดนี้วะ เล่นหลบ hard อ่ะเรียบร้อยละ โบหน่อยโบหน่อย ยิบโบ เรียบร้อยเรียบร้อย ส่ง quest ก่อนเดี๋ยวแม่ง เดี๋ยว quest มัน reset ส่งไม่ทัน โอเคครับจบแล้ว อันนี้มานี่ ก็ เหลืออีก วันเดียวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็หมดแล้วนะ festival ก็จะหมดแล้วพรุ่งนี้คืนสุดท้ายแล้วก็ อีกวันหนึ่งมัน reset ตอนบ่ายสามมันไม่ครบคืนแล้วล่ะ ตอนนั้นก็นับว่าพรุ่งนี้เป็น คืนสุดท้ายที่จะทำ quest แล้ว ใครยังไม่ครบก็รีบ รีบทำให้ครบ ของอีเวนต์นี้มันได้ กำไรนะกำไรเป็นสีฟ้า ที่เมื่อกี้มันเทรดให้เราแหละ อันนี้ของดีสุดของมันในดันละ ดีสุดแล้วนะ อ้าวไปสอน ปึ๊บ เย้ เวทไป แต่วันท้ายๆมันเหมือนมันคนไม่ค่อยทำ quest แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ ทำครบหมดแล้วอ่ะส่วนใหญ่มันได้ดีดครบแล้ว ดีดมันให้ทำ12อ่ะวะ12วันมั้ง4 16วันอ่ะวะ4 4 16มากกว่า16วัน พอครบ16วันก็จะได้รางวัลใหญ่ รางวัล final ก็ได้พวก เทสลี่ได้สเปนเดอร์ด้วย ของเราตัวนี้ก็ได้แล้วแหละครบแล้วมันไม่มีรางวัลมากกว่านั้นแล้ว เพียงแต่เราฟาร์มเอาเหรียญไปแลกของเล็กๆน้อยๆบางอัน อันนี้ก็น่าจะทำรอบสุดท้ายแหละ <laughs> ขี้เกียจทำแล้ว นี่ก็แลกสัตว์เลี้ยงไง แลกกิมแล้วกันของเราแลกไปหลายตัวแล้ว ขาดกิมมากิมมันมีดีดนะกิม3ตัวเนี่ย กิม3ตัวเรายังขาดอะไรวะ เราขาดชาโดกิม โอ้ ขาดชาโดกิมก็ได้ดีด ปึ้ง นี่ไงดีดเด้ง ได้ไตเติล Keeper of Gim Company ครบละ แต่ไม่ได้เหรียญ LP นะแค่ฉายาไตเติลอย่างเดียว ไอ้พวกนี้เอาไว้แลกปีหน้าแล้ว ครบแล้วรอบปีนี้ครบแล้วครับสมบูรณ์แล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนอันนี้แลกยังวะ35ใช่ไหม รู้สึกอันนี้ยังไม่เคยแลกวินเทอร์ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป